สนับสนุนโดยบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ที่อยู่อาศัยในยุคปัจจุบัน มักจะเผชิญกับปัญหาความร้อนสะสม ที่ทำให้บ้านร้อนจนไม่อยากจะอยู่ หรือถ้าอยู่ก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าไฟฟ้าให้กับเครื่องปรับอากาศ ปัญหาแบบนี้จะแก้ไขได้อย่างไร
บ้านนี้ไงล่ะครับอาจารย์ ที่สถาปนิกเจ้าของบ้าน เขาคำนึงถึงเรื่องการประหยัดพลังงานตั้งแต่เริ่มต้นก่อสร้าง แม้จะมีข้อจำกัดหลายอย่างจากโครงการบ้านจัดสรรที่เลือกซื้อ แต่เขาก็พยายามแก้ไขปรับปรุงจัดพื้นที่ใช้สอย ให้เหมาะสมตามความรู้ที่ได้ศึกษามาแล้วครับ
มีคนมีความเชื่อว่าอากาศข้างนอกเนี่ยดีกว่าอากาศข้างใน ซึ่งซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อนะครับ เนื่องจาก ถ้าคนมีบ้านจัดสรรหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ตามถนนเนี่ยจะเห็นว่าอากาศข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งฝุ่นนะครับเสียงนะครับ แล้วก็การรบกวนต่างๆ จากเพื่อนบ้านเอง จากยานยนต์จากรถยนต์เนี่ย ถ้าอยู่ในบ้านหลังนี้จะจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรมาก ข้างบ้านจัดคาราโอเกะอะไรเงี้ยเราก็เราก็อยู่ได้โดยที่ไม่ไม่มีปัญหากับเขาไม่ต้องไปทะเลาะเขาว่าเงียบๆหน่อยอะไรอย่างนี้
เริ่มต้นจากการเลือกวางบ้านให้ชิดทางด้านตะวันตก โดยเลือกให้ห้องน้ำ ห้องเก็บของ หรือห้องที่ไม่สำคัญอยู่ด้านนี้แทน ส่วนทางด้านตะวันออกเป็นสวนต้นไม้ เพราะคิดว่าตอนเย็น ตัวบ้านจะเป็นเงาให้ด้านนี้เย็น เหมาะกับการพักผ่อน แม้จะจัดการกับเรื่องทิศทางของแสงแล้ว ถึงอย่างไรแดดก็เข้ามาทางหน้าต่างบางบานได้อยู่ดี พี่วินยูเขาเลยเพิ่มชายคาที่เรียกว่าปีกนกหลายจุดของบ้าน และติดม่านพลาสติก เพื่อบางวันที่ไม่ค่อยมีแดด บ้านจะได้เปิดรับแสงสว่างอย่างเต็มที่
เรื่องระบบไฟฟ้าแสงสว่าง นะครับ ผมแยกวงจรของดวงโคมเนี่ยนะฮะที่เป็นดาวไลท์เนี่ยเป็นดาวไลท์นี่เป็นหลอดประหยัดไฟหมดนะครับเปิดเท่าที่จำเป็นนะครับอย่างที่เขาชอบพูดกันว่า ปิดเมื่อไม่ใช้อะไรเงี้ยของผมทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมสามารถ control ได้เป็นดวงดวงละจุด กับเจ้าของบ้านเราไม่ควรจะเอาบ้านของลูกค้าเนี่ยมาทดลอง ก็เลยนั่นแหละบ้านตัวเองก็เลยเป็นบ้านหนูทดลองได้พิสูจน์สิ่งที่ที่ เรียนรู้มาแล้วก็เชื่อหลายเรื่องนะครับ บางอย่างก็ไม่ได้ผลอย่างอย่างอย่างที่ตั้งใจจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่ค่อนข้างได้เยอะก็คือว่าโอเคบ้านร้อนน้อยลงอุณหภูมิโอเคได้นะครับค่าไฟเนี่ย จริงๆเอาไว้คุยตลอดนะครับว่าค่าไฟต่ำ
หลายครั้งที่เราเลือกซื้อบ้านโดยลืมพิจารณาเรื่องพลังงานและความร้อนความไม่สบายกายสบายใจจึงเกิดขึ้น ดังนั้นหากเราคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้ร่วมด้วยเราก็จะได้บ้านที่นอกจากจะประหยัดพลังงานแล้วยังสงบอยู่เย็นเป็นสุขอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ